อันแรกมาดูความหมายของสถิตินะครับ สถิติมีสองแนวทางก็คือ หนึ่ง สถิติหมายถึงหลักการวิธีการรวมถึงวิธีทางคณิตศาสตร์ ที่นำมาใช้เก็บรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์นำเสนอ และสรุปผลนะครับ ความหมายที่สองก็คือค่าตัวเลขที่แสดงลักษณะของกลุ่มตัวอย่างนะครับ อ่าตัวอย่างสถิติที่เราพบเห็นบ่อยก็คือพวกอ่าสถิติสะสมอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ลักษณะนี้อ่าอันที่สองข้อมูลนะครับ มาดูความหมายของข้อมูล เนื่องจากสถิติจะเกี่ยวข้องกับข้อมูลนะครับ ข้อมูลก็คือข้อเท็จจริงที่สนใจศึกษานะครับ โดยเราจะเลือกวิธีการทางสถิติมาวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลนะครับอ่าก็ขึ้นอยู่นะครับ ในการใช้สถิติมาศึกษาข้อมูลนะครับ ก็คือต้องขึ้นอยู่กับลักษณะของข้อมูลนะครับ ประเภทของข้อมูลอ่ามีการจำแนก ทั้งหมดสี่แบบนะครับสี่แบบ แบบแรกก็คือจำแนกอ่าเดี๋ยวสักครู่นะอ่าโอเคโทษทีมีทั้งหมดสามแบบนะครับ แบบแรกก็คือจำแนกตามคุณลักษณะ ถ้าตามคุณลักษณะก็คือมีจำแนกตามเชิงปริมาณกับคุณภาพนะครับ ปริมาณคืออะไรข้อมูลที่อยู่ในรวบรวมมาได้ในรูปแบบของตัวเลขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุส่วนสูงน้ำหนักคะแนนสอบ รายได้รายจ่ายอุณหภูมินะครับ ข้อมูลเชิงคุณภาพก็คืออ่าเรียกง่ายๆว่าไม่สามารถเปรียบเทียบเชิงปริมาณได้นะครับ ข้อมูลเชิงปริมาณก็คือมีการเปรียบเทียบได้นะครับ เปรียบเทียบได้อ่าคุณภาพก็คือไม่สามารถเปรียบเทียบเชิงปริมาณได้ก็คือไม่สามารถบวกลบคูณหารกันได้นั่นเองนะครับ ซึ่งข้อมูลเชิงคุณภาพส่วนใหญ่จะเป็นตัวอักษรนะครับ ความหมายคืออาจจะมีบางอันที่ไม่ใช่ตัวอักษรนะครับอ่ายกตัวอย่างนะครับ ข้อมูลเชิงคุณภาพก็เช่นเพศ ศาสนา สถานภาพสมรสนะครับ วุฒิการศึกษาสีสถาบัน ยศทหารตำรวจแบบนี้นะครับ เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพอ่าเพิ่มไปนะครับ ก็คือจะมีเบอร์โทรศัพท์อ่าเบอร์โทรกับบ้านเลขที่นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ เพราะมันเปรียบเทียบเชิงปริมาณไม่ได้นะครับ มันไม่สามารถบวกลบคูณหารกันได้นะครับ อ่า นี่คือตามคุณลักษณะ ตามแหล่งที่มาก็คือ หนึ่ง ปฐมภูมิก็คือข้อมูลที่ได้จากแหล่งกำเนิดข้อมูลโดยตรง อ่า อาจจะมีการใช้เครื่องมือก็คือแบบสอบถามสัมภาษณ์ทดลองนะครับ อ่า เช่น อยากรู้จำนวน อ่า ข้อมูลนะครับ อ่า จำนวน อ่า ผู้ป่วยนะครับ ผู้ป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้นะครับ อ่า เราก็ต้องไปหาแหล่งกำเนิดข้อมูลโดยตรงนะครับ ก็คืออาจจะไปสอบถามที่โรงพยาบาลนะครับ อ่า สถานีอนามัยลักษณะนี้นะครับ อ่า ก็คือต้องไปที่แหล่งกำเนิดโดยตรงนะครับ แหล่งกำเนิดข้อมูลโดยตรงนะครับ สอง ข้อมูลทุติยภูมิก็คือข้อมูลที่ไม่ได้เป็นแหล่งต้นกำเนิดของข้อมูลนะครับ เช่นข้อมูลที่คนอื่นเขาอาจจะเก็บไว้แล้วนะครับ อ่า เช่นณ ปัจจุบัน อ่า ช่วงนั้นก็มีโควิดนะครับ ก็จำนวนผู้ติดโควิดแต่ละวันนะครับ ก็จะมี อ่า กระทรวงสาธารณสุขเขาเก็บไว้ แล้วเรานำข้อมูลตรงนี้มาใช้แบบนี้ครับ เรียกว่าทุติยภูมิ คือเราไม่ได้เก็บข้อมูลเอง แต่มีคนเก็บแล้วเราเอามาใช้นะครับ สาม แยกตามมาตรการวัดข้อมูลนะครับ อ่า ซึ่งมีทั้งหมด สี่มาตรนะครับ มาตรแรกมาตรนามบัญญัติก็คือ อ่า เป็น เราเรียกว่าเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพก็ได้นะครับ ตัวเลขต่างๆกำหนดขึ้นมาเพียงเครื่องหมายเท่านั้นนะครับ บอกกลุ่มเท่านั้นระบุปริมาณไม่ได้นะครับ ระบุปริมาณมากน้อยไม่ได้นะครับ เช่น เพศ ศาสนา นะครับ สถานภาพสมรส เลขที่บ้าน เลข อ่า หมายเลขโทรศัพท์ อ่า เราระบุกลุ่มได้นะครับ แต่ไม่สามารถระบุปริมาณมากน้อยได้ หรือไม่สามารถเปรียบเทียบได้นะครับ อ่า อย่างเช่นเลขที่บ้าน เราบอกว่าเลขที่บ้านเราดีกว่าเลขที่บ้านข้างๆ เปรียบเทียบไม่ได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์เราดีกว่าของเพื่อน เปรียบเทียบไม่ได้นะครับ ลักษณะนี้ อันนี้คือมาตรนามบัญญัติ ต่อมามาตรเรียงลำดับก็คือเปรียบเทียบได้ว่าสิ่งใดมากกว่าหรือน้อยกว่ากันนะครับ แต่ไม่สามารถเปรียบเทียบเชิงปริมาณได้นะครับ ก็คือไม่สามารถบอกได้ว่ามันบวกลบกันได้เท่าไหร่นะครับ แต่แค่รู้ว่าอันไหนมากกว่าน้อยกว่านะครับ เช่นวุฒิการศึกษาเรารู้ว่าปริญญาตรีสูงกว่าระดับม หก นะครับเปรียบเทียบมากน้อยได้ยศทหารตำรวจแบบนี้นะครับ ร้อยตำรวจตรีก็สูงกว่าสิบตำรวจตรีนะครับ แบบนี้แต่เราไม่สามารถบอกได้ว่าร้อยตำรวจตรีบวกกับร้อยตำรวจตรีเป็นร้อยตำรวจโทแบบนี้นะครับ ไม่สามารถบวกลบได้นะครับ ไม่สามารถคูณหารได้นะครับ มาตรอันตภาคก็คือเป็นมาตรคล้ายกับเรียงลำดับ แต่เราสามารถบอกได้ว่าแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับอ่าเช่นอุณหภูมิในห้องกับนอกห้องนะครับ เรารู้ว่าอ่าในห้องอาจจะอุณหภูมิต่ำกว่านอกห้องนะครับ แล้วก็บอกได้ว่าต่ำกว่ากันเท่าไหร่หรือสูงกว่ากันเท่าไหร่นะครับ ก็คือเรียกง่ายๆบวกลบได้นะครับอ่าหรือจะเป็นปฏิทินก็ได้นะครับ มาตรอัตราส่วนก็คือคล้ายกับอันตภาคแต่สามารถอ่าบวกลบคูณหารได้นะครับอ่าต่อมาความหมายของศัพท์นะครับ ก็จะมีประชากร ประชากรก็คือสมาชิกทุกหน่วยของสิ่งที่ต้องการศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่ได้หมดเลยนะครับ แต่สมาชิกทุกหน่วยนะครับ เช่น อาจารย์ต้องการสำรวจอ่าจำนวนอ่าอ่าอาจจะเป็นจำนวนอ่าสัตว์ก็ได้นะครับ เช่นจำนวนอ่าโคนะครับ โคในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ต้องอ่าไปนับจำนวนโคเลยนะครับ ประชากรก็คือสิ่งสมาชิกทุกหน่วยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือเราอาจจะไม่ต้องสำสำรวจทั้งหมดทั้งจังหวัดก็ได้สำรวจแค่สักแปดอำเภอก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทั้งหมดนะครับค่าพารามิเตอร์ก็คือค่าของประชากรนะครับ ค่าสถิติก็คือค่าของตัวอย่างนะครับสัญลักษณ์ก็ใช้ต่างกันนะครับ ต่อมาการเก็บรวบรวมข้อมูลก็มีสองวิธีหลักๆ ก็คือวิธีสัมมโนนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าสัมมโนครัวนะครับ ซึ่งประเทศไทยเราจะทำทุกสิบปีนะครับ สำมะโนก็คือต้องการเก็บรวบรวมข้อมูลจากทุกหน่วยของประชากรนะครับ ก็คือเขาอ่าสำมะโนครัวเขาก็จะมา อ่า ถามทุกบ้านนะครับ บ้านทุกหลังว่า มีคนเท่าไหร่ประชากรเท่าไหร่นะครับ บ้านหลังนี้อยู่กันกี่คนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ วิธีที่สองคือสำรวจตัวอย่างนะครับ ก็คือ ใช้การสุ่ม นะครับ เป็นแค่บางส่วนของทั้งหมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องสำรวจทั้งหมดนะครับ ขอบเขตเนื้อหาของสถิตินะครับ ก็จะมีสถิติพรรณนา นะครับ ก็คือมีการเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลนำเสนอข้อมูล นะครับ อ่าก็ที่เราเห็นบ่อยก็คืออย่างอ่า สถิติอุบัติเหตุนะครับเขาก็เก็บรวบรวมข้อมูลมานำเสนอ แค่นั้นนะครับอันนี้เรียกว่าสถิติพรรณนานะครับ อีกอันหนึ่งคือสถิติอนุมานนะครับ ก็คือมีการเก็บข้อมูลมาเพื่อใช้ทำนายหรืออ้างอิงนะครับ อ่ะ ต่อมาการนำเสนอข้อมูลลักษณะนี้อันนี้ลองอ่านเองนะครับ ศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง อ่าอันนี้ลองอ่านเองนะครับ อ่าดูเรื่องต่อไปคือการสร้างตารางแจกแจงความถี่นะครับ อ่าการสร้างตารางแจกแจงความถี่ของข้อมูล อันแรก คือ ถ้าข้อมูลไม่ต่างกันมากนะครับค่าสูงสุดต่ำสุดไม่ต่างกันมาก นะครับ เราจะมีวิธีการสร้างตารางแจกแจงความถี่แบบก็คือไม่แบ่งเป็นอันธภาคชั้นนะครับ อ่าซึ่งมีขั้นตอนดังนี้นะครับหนึ่งเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากหรือมากไปหาน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่เขานิยมจากน้อยไปหามากนะครับ เขียนข้อมูลให้ต่อเนื่องกันแล้วก็สามเขียนรอยขีดนะครับอ่าเดี๋ยวดูตัวอย่างเลยนะครับ อ่าจากผลการสอบวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน นักเรียนสามสิบคนมีคะแนนดังนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง จนคนสุดท้ายได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ สังเกตว่าคะแนนมันไม่ต่างกันมากนะครับมันอยู่ที่ยี่สิบต้นๆถึงยี่สิบปลายๆนะครับ เพราะฉะนั้น อ่าเราก็ดูว่าต่ำสุดคืออะไรก็คือยี่สิบสอง สูงสุดก็คือยี่สิบเก้า นะครับ เราก็เริ่ม สร้างตารางก็คือ คนแรกคนที่ต่ำสุดก็คือยี่สิบสองสูงสุดก็ยี่สิบเก้านะครับ สร้างตารางอันแรกมาแล้วก็คือคะแนนนะครับ ต่อมา เราก็จะมาหารอยขีดนะครับรอยขีด อย่างเช่นยี่สิบสองเราก็ดูว่า อ่ามีข้อมูลกี่ตัวมีสามตัว ก็สามรอยขีดนะครับความถี่ก็เป็นจำนวนรอยขีดก็คือสาม ยี่สิบสาม ก็มีสี่รอยขีด อ่าความถี่ก็เป็นสี่แบบนี้ครับนับแบบนี้ อ่าจนครบถึงยี่สิบเก้า แล้วเราก็รวมความถี่ ความถี่รวมกันได้สามสิบนะครับได้สามสิบ อ่าถ้าตรงกับ โจทย์ถ้าโจทย์ให้มาแล้วมันตรงกันก็ถือว่า อ่าความถี่ของเราไม่ผิดนะครับแต่ถ้าไม่ตรงเราก็ต้องขีดใหม่นะครับ เพราะว่าแสดงว่ามีอันไหนสักอันที่ผิดนะครับ อ่าอันนี้คือแบบ ไม่แบ่งเป็นอันตภาคชั้นนะครับ ต่อมา การแบ่งอ่าสร้างตารางแจกแจงความถี่แบบแบ่งเป็นอันตภาคชั้นก็คือ มันเหมาะสำหรับข้อมูลจำนวนมากและค่าสูงสุดต่ำสุดมันต่างกันมากนะครับ อย่างเมื่อกี้มันยี่สิบต้นๆถึงยี่สิบปลายๆมันห่างกันไม่มากนะครับ ซึ่งมันจะมีขั้นตอนแตกต่างกันนะครับขั้นหนึ่งก็คือ หาข้อมูลสูงสุดต่ำสุด ขั้นที่สองหาพิสัยนะครับ พิสัยหาได้จากข้อมูลสูงสุดลบต่ำสุด สามนะครับ <coughs> กำหนดจำนวนชั้นนะครับอ่าต้องดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้ ถ้าโจทย์กำหนดจำนวนชั้นให้เราหาความกว้างนะครับ แต่ถ้าโจทย์กำหนดความกว้าง ให้เราหาจำนวนชั้นนะครับ สูตรเดียวกันนะครับ ความกว้างเท่ากับพิสัยส่วนจำนวนชั้นอันนี้คือสิ่งที่ โจทย์ให้มา อ่า เราจะนำโจทย์สิ่งที่โจทย์ให้มาเป็นตัวหารนะครับ อ่าพอได้จำนวนชั้นนะครับ ไม่ว่าความกว้างหรือจำนวนชั้นถ้าหารแล้วครับเป็นจำนวนเต็มให้เราบวกหนึ่ง เช่นหารแล้วได้ห้าให้เราบวกเพิ่มหนึ่งไปเสมอนะครับ แต่ถ้าหารแล้วเป็นทศนิยมไม่ว่าจะเป็นทศนิยมใดๆนะครับ เช่น ห้าจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ให้เราปัดเป็นหกนะครับ ให้ปัดขึ้นเสมอนะครับ ให้ปัดขึ้นเสมอ อ่าพอ อ่าได้ความกว้างกับจำนวนชั้นมานะครับ เราก็จะ เขียนนะครับ โดยจากเริ่มจากข้อมูลต่ำสุด นะครับ ไปจนหา สูงสุดนะครับ แล้วก็ดูว่าข้อมูลใดอยู่ในช่วงนั้นบ้าง ก็ขีดร้อยขีด แล้วก็จำนวนร้อยขีดก็คือความถี่นะครับ อ่าเดี๋ยวดูตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับ จากผลการสอบวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ของนักเรียนทั้งหมด สี่สิบ คน อ่ามีดังนี้มี สามสิบห้า หนึ่งร้อย ไปจนถึง เจ็ดสิบสอง นะครับ อ่าเราก็หาต่ำสุดสูงสุด สูงสุดคือ หนึ่งร้อย ต่ำสุดคือ สามสิบห้า นะครับ โจทย์ให้จำนวนชั้นมาก็คือ เจ็ด นะครับ เนี่ยครับ ถ้า เราสังเกตนะครับ สามสิบห้า ต่ำสุด หนึ่งร้อย สูงสุด ถ้าเราเขียนแบบไม่แบ่งเป็นอันธภาคชั้น สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ เราต้องเขียนไปอีก หกสิบห้า หกสิบห้า ช่องนะครับ ซึ่งมันทำให้เกิด การเสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งเป็นอันธภาคชั้นมันถึงจะเร็วขึ้นนะครับ อ่าซึ่ง ในการแบ่งเป็นอันธภาคชั้นหนึ่งคือหาสูงสุดต่ำสุดนะครับ สูงสุดคือหนึ่งร้อยต่ำสุดคือสามสิบห้า ต่อมาหาพิสัยก็สูงสุดลบต่ำสุดได้หกสิบห้านะครับ โจทย์ให้จำนวนชั้นมา เราก็นำจำนวนชั้นเป็นตัวหารนะครับ ให้หาความกว้าง พิสัยของเรานะครับ เราหามาแล้วคือหกสิบห้าก็แทนหกสิบห้า จำนวนชั้นก็คือเจ็ดนะครับ หารกันได้ประมาณ เก้าจุดสองแปด นะครับ อย่างที่บอก ทศนิยมให้ปัดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นสิบ ความหมายคือ จะมีเจ็ดชั้นนะครับ กว้างแต่ละชั้นกว้างสิบนะครับ เราก็มาสร้างตารางนะครับ อ่าเราเริ่มคะแนนต่ำสุดก่อนนะครับ สามสิบห้า ต่ำสุดคือสามสิบห้า ความกว้างนะครับ เราต้องนับสามสิบห้าด้วยนะครับ นับสามสิบห้าเป็น หนึ่งนะครับสามหก สามเจ็ด สามแปด นับครบสิบพอดี มันจะอยู่ที่สี่สิบสี่นะครับ ความกว้างนะครับ กว้างสิบ ความหมายความกว้างก็คือสามสิบห้าถึงสี่สิบสี่เนี่ยครับ มันกว้างสิบ อ่ากว้างสิบ ชั้นต่อมาก็ต้องเริ่มที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ นะครับ กว้างสิบ อ่า ชั้นต่อมาก็ห้าสิบห้า หกสี่ หกห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสี่ แปดห้า เก้าสี่ เก้าห้า หนึ่งร้อยสี่ เราจะหยุดเมื่อไหร่ ให้เราดูว่าโจทย์ให้มาทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับ เมื่อครบเจ็ดชั้นเราจะหยุดทันทีนะครับ อันนี้ แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างความกว้างกับจำนวนชั้นนะครับ อ่าเจ็ดชั้นหยุดนะครับ เพราะโจทย์กำหนดมาเจ็ดชั้นนะครับ จากนั้นก็รอยขีดเราก็ดูว่า สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ นะครับ มีข้อมูลกี่ตัว อ่า ก็มี สามสิบห้า กับ สี่สิบเอ็ด ก็มีรอยขีด สองรอยขีดก็เป็น ความถี่สองนะครับ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ มีกี่รอยขีดนะครับ มีสี่ก็ความถี่สอง เหมือนเดิมนะครับ รวมความถี่ได้สี่สิบนะครับ ก็เท่ากับโจทย์ให้มานะครับ ก็แสดงว่าไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าไม่เท่ากันก็ต้อง ขีดใหม่นะครับ อ่าเพราะฉะนั้น อ่าตัวอย่างต่อไปเป็นการบ้านนะครับ เป็นการบ้าน อ่าการบ้านก็มี mind mapping กับตัว อ่าสร้างตารางแจกแจงความถี่นะครับ อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวที่เหลือมาต่อในครั้งหน้านะครับ อ่าครั้งหน้าก็จะเป็น อ่าแจกแจงความถี่สะสม อ่าตารางแจกแจงความถี่สัมพัทธ์สะสมสัมพัทธ์นะครับ แล้วก็จะมีพวกค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานฐานนิยม <coughs> พิสัย อ่าความแปรปรวนแล้วก็ ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ในครั้งหน้า อ่าโอเคครับ เพราะฉะนั้นการบ้านมี mind mapping กับตัว อ่าการสร้างตารางแจกแจงความถี่นะครับ อ่าส่งแยกกันนะครับ mind mapping ก็อัลบั้มหนึ่งแล้วก็ อ่าในในหนังสืออีกอัลบั้มหนึ่งนะครับ อ่าโอเคครับ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเหลืออาทิตย์หน้าอีก อาทิตย์สุดท้ายนะครับ <coughs> อ่าโอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ